สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอินทุภาเทียนประสิทธิ์ อยู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จาก KingMath เชียงราย วันนี้หนูจะมาอธิบายโจทย์เรื่อง การหาพื้นที่ระดับเหรียญทอง ข้อ สอง หน้าที่ สี่สิบสาม จากหนังสือเรขาคณิตต้องรู้ โจทย์บอกเอาไว้ว่า จากรูปที่กำหนดให้พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่ ตารางเซนติเมตร จงหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี ก่อนแรกเลย เราต้อง นำ หนึ่งร้อยสี่ มาจดเอาไว้ตรงนี้ เราจะได้ไม่ต้องย้อนไปดูที่โจทย์ให้เสียเวลา จากนั้นเราก็ต้องหาความสูง ของ สามเหลี่ยม เอ บี ซี เพราะว่ามันก็สูงเท่ากับสามเหลี่ยม เอ ซี ดี และเราก็ต้องใช้หาพื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ ซี ดี เช่นกัน เราก็จะหาได้โดยใช้สูตรดังนี้ คือ ฐานคูณสูงหารสองเท่ากับ ฐาน สิบหก สูงที่เรากำลังหาอยู่เราไม่รู้ค่ะ แล้วก็หารด้วยสอง เราก็จะตัดออกได้เป็นแปด แปดคูณกล่อง ก็เราไม่สามารถหาต่อได้แล้ว แต่ว่าเมื่อเรานำมาคิดย้อนกลับเป็น หนึ่งร้อยสี่ ซึ่งอยู่ตรงนี้ มาหารด้วยแปด เราก็จะได้ช่องสี่เหลี่ยมซึ่งคือ ได้ สิบสาม ค่ะ ไม่มีเศษด้วย ลงตัวกันพอดี เพราะฉะนั้น สิบสาม เท่ากับความสูง เมื่อเราได้ความสูงมาแล้ว เราก็สามารถที่จะหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม A C D ได้ โดยใช้สูตรเดิมค่ะ ฐาน คูณ สูงหารสอง ฐานนั้นเราก็จะสังเกตได้ว่า สองเส้นนี้ <coughs> จะขนานกันและมีความยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราต้องนำ สิบหก มาบวกด้วยสี่ ได้ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นข้างบนก็จะได้ ยี่สิบ เช่นกันค่ะ เพราะว่ามีความยาวเท่ากัน แต่ถ้าเราจะหาตรงนี้ เราต้องนำยี่สิบมาลบด้วยสิบสองก็จะได้เท่ากับแปด เซนติเมตรค่ะ แปดคือฐานของเรามาคูณด้วยความสูงที่หาได้เมื่อกี้ซึ่งคือสิบสาม แล้วหารด้วยสอง ถ้าเรานำสิบสาม มาคูณด้วยแปดเราก็จะสังเกตได้ว่าตอนที่เราหารแปดด้วยหนึ่งร้อยสี่ก็จะได้สิบสามแล้วเพราะฉะนั้นสิบสามคูณแปดก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยสี่ค่ะ เขียนใหม่ได้เป็นหนึ่งร้อยสี่หารด้วยสอง เมื่อเราหารด้วยสองแล้วก็จะเป็นห้าสิบสอง เมื่อเราได้พื้นที่ของสามเหลี่ยมทั้งสองแล้ว เราก็จะต้องนำมาบวกกัน เมื่อสามเหลี่ยมแรกเป็นหนึ่งร้อยสี่ตารางเซนติเมตรและสามเหลี่ยมที่สองเป็นห้าสิบสองตารางเซนติเมตร ก็จะมาบวกกันได้เลยเพราะว่า สี่เหลี่ยม A B C D เกิดจาก สามเหลี่ยม A B C บวกกับสามเหลี่ยม A C D เขียนใหม่ได้เป็น หนึ่งร้อยสี่ตารางเซนติเมตร ซึ่งคือพื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ บี ซี บวกกับ ห้าสิบสองตารางเซนติเมตร ซึ่งคือพื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ ซี ดี บวกกันแล้ว ก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบหกตารางเซนติเมตร คำตอบคือ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู เอ บี ซี ดี จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบหกตารางเซนติเมตร เมื่อเราใช้วิธีคิดแบบนี้เราก็จะสามารถหาคำตอบได้ง่ายขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ